สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยผมนะกลับมาเจอกันอีกแล้วกับติ๋มตีนวัยรุ่นสลักกระดิกเช่นเคยนะผมกับผมจานแดนครับหรือว่าแอดแดน ชาแนลของเราเรียนผู้ชมวันนี้ก็ได้พาเล่นเกมสาวถ้ำเพิ่มเติมคืออยู่ในเว็บเอเก้าท่านผู้ชมก็ทุนมาทั้งหมด 99,999 ครับก่อนที่จะเริ่มกันท่านผู้ชมดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงไม่นำมาเล่นตามนะครับหลังจากเมื่อวานนี้เราพะโล้เจ๊กแบบจัดๆท่านผู้ชมไม่ว่าจะหวยหรือว่าที่เราเล่นมาจองท่านผู้ชมเกือบล้านแม่เจ้ากูละอย่างชอบแบบวันนี้ดูดิสาวถ้ำมันจะเอาผมลงหรือเปล่า แต่สาวถ้ำในบรรดา PG เนี่ยผมว่าสาวถ้ำตึงสุดแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับเริ่มประเดิมที่ ก็ bet 500ก่อนท่านผู้ชม30รอบครับถ้าไม่เข้าเดี๋ยวก็จะไปซื้อแบบจัดเต็มคาราเบลเลยเนาะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามท่านผู้ชม เน้นมันอย่างเดียวเขียวแล้วสองมา โอ้ไม่ได้ครับ ไม่รู้ว่าดวงวันนี้ผมจะหมดหรือยังนะเพราะเมื่อวานนี้รู้สึกว่าใช้ดวงแบบสุดตีนมากอะ ไหลไม่หยุด แล้วมันเป็นอะไรมาเนี่ย โอ้โหตกใจหรือว่าจะเว็บจะค้างท่านผู้ชม เดี๋ยวลองใส่เทอร์โบครับถ้าไม่เข้ายังไงเดี๋ยวผมจะซื้อยาวๆนะ สวยเจ ไม่ได้ม่วงแถวสองไม่ลงท่านผู้ชม เคแถวสองมา นั่นแหละ3,600ว่ะ ไหลอีกโอ้ไม่ไหลท่านผู้ชม ได้มา3,800ครับ ปึ๊บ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  เวลาเล่นตอนนี้ก็ดีประมาณ6 โมงเกือบถึงทุ่มนะท่านผู้ชม ก็หลังจากลงคลิปนี้เสร็จผมต้องไปถอนฟันต่อ ไม่กล้าว่ะคือนัดกับหมอไว้แล้วท่านผู้ชมเพราะไปถอนฟัน2ซี่ฟันคุดไง แล้วแบบ แล้วไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ผมจะพากคลิปได้หรือเปล่านั่นน่ะ หน้ากูบวมเป็นไข่ห่านแน่เลยวะเคแถวสาม ไม่ไหลอีกแล้วครับ โอ้หายไป10,000เลยวะเนี่ย เคแรก ไม่ได้ครับโอ้ซื้อเอาก็ได้ปะมาเจอเบ็ด400กัวเพื่อนไปให้สุดแล้วยินดีครับว่าหมดตูดนะครับผมไปลุ้นกันท่านผู้ชม5ตัวไหม5ตัวโอ้ไม่ได้ได้แค่4ท่านผู้ชม เบ็ด400มันต้องเกิดแหละว่าใช่ไหม มันก็คงแบบไม่ทุกรอบหรอก โอ้โหแดงเยอะจัด เอาเขียวเข้าเคแถวสามเอแถวสาม โอ้ได้เป็น G แล้วท่านผู้ชม ปั๊บเคแถวแรกมาเอแถวแรกมา โอ้ไม่ลงสักตัวเลยกูขออะไรวะเนี่ย เคแถวสามก็ไม่มีท่านผู้ชม ไหลอีกดิโอ้ไม่โดนเลย อย่าว่าเราเพื่อน ทุนมาวันนี้100,000ขอออกสัก200,000ได้ไหมล่ะ ไม่อยากเอามาคืนนั่นแหละ โอ้โหไม่จ่ายเลยท่านผู้ชม กูเลยอย่างชอบมึงเลยว่ะเพื่อน โอ้โหสาวถ้ำ K J K กับ J นั่นแหละ K มา เอาโอ้ลายต่อไม่มี A แถวแรก A แถวแรกไม่ได้ท่านผู้ชม เจ๊ง เปิดแรกมันก็เล่นผมซะแล้ว ไปซับเปิด2ครับ เอามันให้สุดทางอะแค่นั้นแหละ ไม่เคยกลัวอีกแล้วต่อให้ผมเสียวันนี้ผมก็ ไม่เท่าไหร่นะท่านผู้ชมเพราะว่าประมาณนี้บวกหนักจัดหนักจัดเต็มมากอะ ถือว่าเอามาคืนมาแล้วกันเนาะอุ้ยเขียวทำไมไม่มาวะแต่ถ้าได้ก็ดีไงจะรู้ว่าดวงมันยังไม่สุดทางไง โอ้ไม่มีอะไรต่อท่านผู้ชมคูณ4ครับ มาอีกไหมโอ้มึงไม่จ่ายกูเลยว่ะ ดูมันทำนี่ท่านผู้ชม กูไม่จ่ายเลย เคมา ไม่ไหลครับอีก2หมุน เจ๊งแน่นอน ดูจากสภาพแล้วไปซื้อ free spin bet 50 bet 100ดีกว่าไหมเนี่ยถ้าได้เข้าอย่างนี้ว่าเพื่อน กูถามมึงจริงๆเฮ้ไอเวน อันนี้ bet 510รอบนี้เราค่อยซื้อต่อท่านผู้ชมล้างหน้ากระดานเคลียร์มนทินมันไปก่อนแล้วกัน มา อย่าให้โมโหนะเนี่ย เลือดขึ้นหน้าเด็กเจอกูสาวถ้ำ หลายรอบแล้ว เคสวยเขียวไหม ไม่ไหลท่านผู้ชม ปั๊บมาเจอเลย เจอเลยรอบนี้ต้องแบบพะโลจิก ไปสุดแล้วอยู่ที่คำว่าหมดตูดแค่นั้นแหละ ไม่เคยกลัวหรอก แต่2รอบเจ๊ง2รอบเลยว่ะรอบ3เจ๊งนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะเนี่ย เจจ่ายเก็บตัวคูณไปก่อนครับ ลายต่อไม่มีท่านผู้ชมคูณ4กับ8หมุน แล้วยังไงอุ้ยน้ำเงินเต็มเต็มเขียวแถว2มา ม่วงแถวแรกไป โอ้ยได้อยู่เคแถวแรกไป โชว์เขาหน่อยไม่ลงท่านผู้ชมได้มาทั้งหมด 7,440 ครับแล้วจังหวะนี้ยังไงต่อจะมีลายต่อหรือเปล่าเรียบร้อยแดกไป1เปิดเลย6หมุนกับคูณ8ท่านผู้ชมยังไงยังไงลงมาหมุนนานๆแบบนี้เรียบร้อยเบ้าไปอีกหนึ่งทีเหลือ5หมุนยังไงยังเข้าต่อเต็มเต็มคาราเบลเต็มเต็มคาราเบลแล้ว K กับ10 K กับ10มาไหลต่อแล้วมี Y คู่ซ้อนกันแบบนี้ขอแค่เขียวแถวแรกไม่ลงท่านผู้ชมได้มา 11,000 เขียวแถวแรกเขียวแถวแรกเท่านั้นขอแค่เขียวแถวแรกเท่านั้นโอ้โหเขียวกูอยู่ไหน วู้ วะเอเอเอวะเอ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 21,000กับอีก40รวมเป็น28,560ท่านผู้ชม มาว่ะ คนมันจะเกิดใครได้สุดอยู่ถ้าเขียวลงเมื่อกี้ดอกแสนต้องมีอ่ะบอกเลย ไม่ไม่ ไม่หน่อย อย่าว่าวเยอะอย่าว่าวเยอะ อย่าให้ตังว่าวนะเพื่อน โอ้เสียดายไม่ลงต่อท่านผู้ชมกำไร10,000ครับ แต่โดยรวมเราทุน100,000ก็ยังขาดทุนอยู่ท่านผู้ชม ไปซัดต่อเลย มันเกิดมาไม้หนึ่งแล้วไม้สองมันต้องเกิดปะใช่ไหม จัดไปท่านผู้ชมชุดใหญ่ไฟกระพริบพริบไปเลยพริบพริบดอกแรกแต่ว่าโอ้โหว่าวไปแล้วหนึ่ง ดอกสองว่าวตามไปติด ดอกสาม A จ่ายเก็บต่อคูณแต่รายจ่ายแทบน้อยนิดเหลือเกินท่านผู้ชม ปึ๊บอู้สวย ม่วงมา A มานั่นแหละอู้วายคู่ ม่วงมาเออู้วายคู่ซ้อนอันสองครั้งเป็นไปได้เหรอ เฮ้ย คิวคิวอู้หูคิวไม่ลงถ้าคิวลงไวโอ้โห21,000เลยเหรอ แม่เจ้า ไวคู่สองกันสองครั้งติดแล้วถ้าคิวลงได้ไวคู่อีกรอบหนึ่งอ่ะท่านผู้ชม สวยจัดเลยว่ะ เอาแล้วส่งสาวเท่ามันมาเอมา ไม่ได้ท่านผู้ชม เหลือ3หมุนครับ เล่นตอนจะ1 ทุ่มตอนนี้โคตรสุด มาอีกไหมเคกูเข้าต่อไปเป็น10คู่ ไม่ได้ท่านผู้ชม มาว่ะเปิดนี่ไม่ขาดทุนน่ะแค่นั้นแหละ กำไร10,000โอเค 1,700กับอีก60ท่านผู้ชม ไปต่อดิครับรออะไรอ่ะแววมันกำลังจะมาแล้วสาวถ้ำ5ตัว ได้แค่4ท่านผู้ชมไปลุ้นกันครับ ตึ๊ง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  เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วดอกแรกเข้าดิกูสบายใจรอแล้วอ่ะเอ้ยเขียวทั้งสอง ไม่ได้ท่านผู้ชมได้คูณ6ครับ รายต่อไม่มีกับอีก8หมุน โอ้ยตันดังท่านผู้ชมชี้ไหม เมื่อวานนี้หลังจากผมพากคลิปมาจองเสร็จใช่ไหมชม บอกเลยเสียงแหบ ต้องได้ไปกินอะไรวะ อะไรวะยาอมตามะขามอะไรก็ไม่รู้อะ แม่งโคตรขมเลย ทั้งขมทั้งเปรี้ยว เอาเปิดนี้กูจะเจ๊งอ่ะเนี่ย นี่คือกูจะเจ๊งใช่ไหมเพื่อน ชมพู ไม่ลงท่านผู้ชมหมุนสุดท้ายครับ สักที สักที มีแววนะบอกเลยมีแววจะแตกในนะเนี่ย เอาดิ เอาดิไวแถว3ได้ไหมล่ะ ลงมาหน่อยมา scatter ก็ดี ไม่ได้ท่านผู้ชม กูเลยอย่างชอบเลยมาหลอกให้กูอยากก็จากไป อารมณ์เหมือนน้องแนทหน้าปากซอยเลยเนี่ย หลายรอบแล้ว มาต่อเลยท่านผู้ชม เจ๊งไม่เจ๊งก็ลงเหมือนเดิมอ่ะวันเนี้ย ถือว่ามันครับ ว้าว เออสวยไรต่อละ ไม่มีท่านผู้ชม อุ้ยเค 5,000เลย แต่ไม่มีรายจ่ายต่อครับได้มา 5,120 ท่านผู้ชม เคยังจ่ายเอยังตาม10 10อะไรก็ได้เออนั่นแหละแบบไม่เขียวเจ สวยนั่นแหละเพื่อน10 แล้ว 3เออเคลียร์กระดานไปชมพูชมพูโอ้ไม่โดนท่านผู้ชมได้มา 5,700เอาว่ะ 13,000 รวมว่ะ มาแล้วเปิดนี้อาจจะไม่เจ๊งนะท่านผู้ชมคูณ14ครับ เคมันเข้าต่ออีกไม่เจ๊งแน่นอนอ่ะ ไม่เจ๊งแน่นอนอ่ะเปิดนี้มาแล้วกูจะเกิดเลย5หมุนขอแตกสักแสนละกันได้ไหมเอแถวแรกมาไม่ลงอีกแล้วขอแบบลายเต็มหน้าขอแบบลายเต็มหน้าจะอู้เขียวกูแถว2กูอยู่ไหนเนี่ยไม่มาไม่มาโอ้โห10ไม่มีแถว3ท่านผู้ชมเลข2หมุนสุดท้ายจังหวะนี้ยังไงคิวเข้าต่อกับด้วย15,000วู้ ว่าเอเอเอว่าเอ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 าดิวะ เหลือ20,000สุดท้ายกูก็เกิดได้ บอกเลย ไม่มันยังเข้าต่อมันยังเข้าต่อ เอาดิใครจะชุดกูยั่ววันเนี้ย โคตรสุดอ่ะบอกเลย43,560ท่านผู้ชมได้ประมาณ130เอ้ย100เท่าไหร่วะ100กับอีก8เท่าท่านผู้ชม ซัดต่อครับ สุดทางอยู่แล้ว เต็มคาราเบล แต่มันไม่จ่ายหนักเข้ามาจองนะ มาจองมันจ่ายหนักจริงท่านผู้ชมเมื่อวานอ่ะ เก็บตัวคูณไปก่อน โอเคได้คูณ4แล้ว เข้าแบบต่อๆก็ได้ เข้าแบบต่อๆก็ได้10โอ้ได้เป็นชมพู ชมพูแถวแรกไม่ลงครับ ว้าวตามสเต็ป เอ้ยนั่นแหละเขียวแถวแรกมา10แถว3ไป นั่นแหละเพื่อนเต็มคาราเบลเขียวแถวแรกมา นั่นแหละโอ้ยยาวๆไปยาวๆไปแบบนี้ขอเขียวขอเขียวเอาเขียวมาดูหน่อยโอ้โหไม่ได้เอาเขียวมาดูหน่อยมามามามึงลงมาเถอะมึงลงมาเถอะอย่าให้กูรอนานนั่นแหละเพื่อนสวยขอได้อย่างนั้นแล้วทีนี้เนี่ยเปิดนี่ไม่ขาดทุนเอไหลต่อแน่นอนหรือไม่ไหลท่านผู้ชม ตอนแรกๆแดกยับตอนนี้จ่ายรัว 21,320ท่านผู้ชมมาวะ คนมันจะเกิดใครมันจะฉุดอยู่ ลงลิฟต์มันยังค้างอ่ะ บอกแค่นั้นแหละ ว้าวแล้วพอจ่ายกูปั๊บว้าวปุ๊บ เอามาเต็มเต็มดอกนึงไหมโอ้โหว้าวตามสเต็ปท่านผู้ชม โอ้โหเขียวอยู่ไหนไม่รู้ดอกสุดท้ายอ่ะ เรียบร้อยจ่ายกู2,000เจริญพร พะโล้ยายนงไปเลย ซัดต่อครับ เอาแล้วติดลมซื้อแล้วตอนนี้ จะดูยังไงว่าบวกไม่บวกท่านผู้ชมถ้าผู้ชมซื้อไปหลายรอบมากแล้วมันยังวนอยู่ที่เดิมอ่ะ มันต้องแบบ มันไม่แดกเราแน่ถ้าต่างจากสไตล์ที่ผมเคยเล่นมานะ สไตล์สาวถ้ำอ่ะ ถ้ามันจะแดกคือมันจะจ่ายมันจะไม่จ่ายเลยอ่ะมันจะแบบจ่ายให้เรารอบเดียวนะเอาแบบเล่นจากทั้งหมดอ่ะจ่ายหนักรอบเดียวแล้วที่เหลือไม่จ่ายเลยท่านผู้ชม อันนี้มันพอมีจ่ายหนักปะกิกกระปอยมาบ้างครับ สวยอู้ไหวคู่อีกแล้วไหวคู่ซ้อนอีกรอบได้ไหม อู้เกือบ เอาว่ะ13,880มาดิ มาดิเพื่อน บอกแล้วมันจะเกิดท่านผู้ชม อยู่ที่ว่าจะจ่ายต่อไหมแค่นั้นแหละ โอ้โหทำไมไม่เป็นเค อันนี้ก็ไม่จ่ายอีก3หมุน3หมุนยังไงเพื่อน ขาดอีก 6,000 โอเค รายต่อไม่มีนะผู้ชม10โคตรเยอะเลยได้มา 3,200 ครับหมุนสุดท้าย โอเคเรา3ไม่มาโอเคขาดทุนนะผู้ชมเกือบ 3,000 ไม่อะไรซัดไม้ต่อไปอยู่แล้ว ซื้อมันจนกว่าจะเจ๊งไปข้างอ่ะ อยากเห็นแบบไม้หนึ่งนี่มันจ่ายสักพันเท่าอ่ะท่านผู้ชม นานๆทีสาวถ้ำจะได้เห็นนะไม้แบบนั้นอ่ะ ว่าวไป2ไม้ติด เอ๋ย10เข้าว่ะเขียวเท่าแรกไป ไม่ลงท่านผู้ชม เปิบเขียวมา ไม่ได้อุ้ยได้อยู่เขียว โอ้โหเขียวตัวเดียวมันยากเหรอวะ สวยแต่ใจโชว์เขาไปหนึ่งทีวัยรุ่นโชว์ไปหนึ่งทีสาวถ้ำ โอ้โห สักทีได้ไหมล่ะอย่าทำให้ขายหน้าดิ นี่2 อาทิตย์ติดเลยนะเนี่ยกูเกิดเนี่ยอุ้ยได้อยู่ท่านผู้ชมเจ ไม่ได้แล้วเจ๊งตัวเดียวไม่ลงให้ผมหรอก นั่นแหละสุดยอด ว้าวอีก4หมุนท่านผู้ชม เอาลงมา ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ มันมาทำทำไมวะเนี่ย เขียว แดง ไม่ลงท่านผู้ชมหมุนสุดท้ายครับ เจ๊ง เอาละแววดูดมันมาแล้ว ดูดจบๆเลยอ่ะสาวถ้ำเนี่ย มาดิ ซื้อจนกว่าจะสุด เอามันให้สุดทางเพื่อน ปั๊บว้าวดอกแรกว้าวนี่ก็เตรียมใจไว้แล้วท่านผู้ชมว่าแต่จะเจ๊งเจ โอ้โห เพื่อนเอ้ย10เข้าเจแล้ว2มา ไม่ลงท่านผู้ชม สวย เจคู่ ไม่ได้เลยว่ะ เอาเอไหม10ไหมไม่ลงสักตัวท่านผู้ชมได้ป่ะ5,920ครับ ยังไงเนี่ยเพื่อนกูถามจริง คือจะดูดนะใช่ไหม เอาเจไหม เอา ขออะไรไม่ได้เลยวะ 2,400ท่านผู้ชม มาดิ ว้าวอีก2หมุน10เข้าสวยเขียวมา เขียวนั่นแหละโอเค ไหลป่ะ ไม่ไหลครับ ขาดทุนอยู่ 7,000 ตามนั้นแหละท่านผู้ชม นี่ผมซื้อไปทั้งหมดกี่ไม้วะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างเลยนะเฮ้ย5ตัวสักทีมาแล้ว ซื้อตั้งนานเพิ่งได้5ตัวน้ำตาจะไหลวะ อาจจะคลิปนี้แตกลั่น 200,000 นะ เดี๋ยวจะมีคำถามให้ท่านผู้ชม สักทีเถอะ สักทีเถอะ ว้าว ว้าวอีกแล้วว่ะ เขียวมาเคกูไหลต่ออีกแล้วเอาเขียวมาก่อน เขียวมานั่นแหละสวย10-3ไปเก็บตัวคูณไปเยอะๆเก็บตัวคูณไปเยอะ เอกูไหลตาม 9,600 10 J อุ้ย10 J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  อู้ J อยู่ไหนวะ แต่ไม่เป็นไรเปิดนี้ได้เกิดแน่ท่านผู้ชมได้มา 15,040 ครับ ที่เหลือกับอีก8หมุนกับคูณ14คนมาได้เกิดมาได้ฉุดอยู่ได้ไงวะช็อตเนี้ยแตกแสนออกมาแล้วแตกแสนออกมาแล้วเอาละได้แล้ว10เต็มหน้าเขียวคู่ ไม่ได้ท่านผู้ชม ได้มา4,800 480มีไหมมีไหมมีอีกอยู่มีอยู่เคอะไรก็ได้ให้มันไหลอ่ะโอ้ไม่ไหลท่านผู้ชมตัวแพงแบบนี้ครับกับอีก4หมุนสุดท้าย3หมุนสุดท้ายกับคูณ18มีแววแตกในนะเขียวไหลต่อป่ะสวย ผมไม่รู้ว่ะแต่ดูทรงอาจจะแตกในอ่ะ 7,680ครับ โอเคเรา3ไม่มา มาโอ้โหเขียวอยู่ไหนเนี่ย เอาดิไม่ได้เป็นไหนที่ผมพูดหรือเปล่าเพราะว่าทรงแบบนี้ผมรู้สึกครับได้คุณผู้ชมรู้สึกได้รู้สึกได้ กูรู้สึกกับผีเลย โอ้ ฮัลโหลยายนงเอ้ย ทำกูขายหน้านะสาวถ้ำ คนดูอยู่เป็นหมื่นไอ้เวน เซ็งจัดเลยว่ะ เคมาเจมา อ๋อสั่นดิกๆกว่ากูแตกเหรอเคแถวแรก ไม่ลงน้ำชมได้มาคูณ6ครับ ไหลต่อยังเต็มเต็มเจไหลต่ออยู่แล้ว10ล่ะ อู้แดงแถวแรกได้ไหมแต่มันแพงไปไม่กล้าหรอกท่านผู้ชม ได้มา 4,720 เคแถว3ไม่มาครับไหลต่อละเพื่อน เอ้าได้ scatter 3ตัวแต่ไม่ยอมจ่ายท่านผู้ชมแล้วเจจ่ายต่อเป็น10คู่ได้หรือเปล่าเคแถวแรกไม่ลงท่านผู้ชมคูณ12กับอีก5หมุนจังหวะนี้ยังไงเงียบกิ๊บแล้วก็4หมุนสุดท้ายยังไงยังไม่จ่ายโอเครู้แล้วแหละว่าตอนนี้มันก็การจะแดกกูสาวถ้ำแล้วจังหวะนี้ยังไงอีก2หมุนกับความหวังหมู่บ้านแล้วมันไม่จ่ายเลยหมุนสุดท้ายแหละท่านผู้ชมแล้วก็เตรียมเจ๊งไปตามสภาพหรือเปล่าเอ้ยเกือบไม่จ่ายวะ เอแถวแรก ไม่ได้จะมา 5,700 ขาดทุน10,000ท่านผู้ชม แม่เจ้า กูละอย่างชอบเลยวะ มันกำไรกี่ไม้วะ4ตัวท่านผู้ชมเหลือ 38,000 แล้วเนี่ย มาอีกเอ้ยดอกแรกเข้าก็สบายใจเอแถวแรกมาเอแถวแรกมา ลงมาอย่าสั่นเยอะ ไม่จ่ายท่านผู้ชม ปึ๊บอาจ่ายแต่เป็นตัวถูกครับเจแถวแรกไม่ลงเลย ไม่มา อ๋อไม่ยอมจ่ายเลยท่านผู้ชม เงียบกิ๊บ เคมาเจมา อีหนู ลงมาแบบสวยๆหน่อยไม่ลงเลยท่านผู้ชมคูณ8กับอีก5หมุนเตรียมเจ๊งไปตามสภาพแน่นอนแบบนี้อุ้ยม่วงเข้า 6,000 เลยเหรอ ไหลๆยังมีเอาดิเอาดิ โอ้โหเสียดาย10ไม่มีแถวแรกท่านผู้ชมบิ๊กวินครับได้มา 9,600 กับอีก3หมุนขาดทุนอยู่ 8,000 นะ เฮ้ยท่านผู้ชมจะได้ดูช็อตสวยๆป่ะวะ ยื้อมาได้โคตรนานนะเอาจริงขนาดซื้อไม้แพงมากอะ เค สวย เอาว่ะเจไม่ไหลท่านผู้ชมหมุนสุดท้ายครับขาดทุนอยู่ 3,000 เอ้ยไม่ขาดทุนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยทอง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 เต็มคาราเบล 29,000 คิวแถวแรก อู้ เฮ้ย ทองกูช่วยชีวิต 35,400 เอาว่ะ ก็มาดิครับ เฮ้ยเปิดเล็กๆแบบนี้ใครจะรู้ว่ามันจะเกิดวะ 52,640 ท่านผู้ชมมาซัดไปอีกไหม เอาแล้ว จากจะตายกลับมาเท่าทุนกับเอ๊ะไม่ใช่เท่าทุนท่านผู้ชมกลับมาเกือบเท่าทุน อ้าวแตกไหนตั้งแต่ดอกแรกไปเลยไหมล่ะ ไม่ได้ครับ ปั๊บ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 เบากดข้ามดิปึ๊บไม่เข้าเลยกดข้ามอีกแล้วปึ๊บอุ้ยเขเข้าท่านผู้ชม ไม่ไหลไม่มีน้ำเงินครับ ปึ๊บอุ้ยเขเต็มแถว และเอ้ยเทคนิคกดข้ามอ่ะลองดูลองดูท่านผู้ชมปึ๊บเว้ยเข้ารัวๆ เอาอีกดิเอาอีกดิปึ๊บไม่เข้าเอาอีกดิปึ๊บเบ้า ปึ๊บ เจสาม เอ้ยนั่นแหละแดงกูเข้า 5,400 แม่เจ้าลายต่อไม่มีเจสามท่านผู้ชมได้มา 6,360 ครับแล้วพึบอีกดอกนึง ไม่เข้าโอเคขาดทุน เอาหน่อยสมัยหน่อยเพื่อน เร็วๆเอาแบบไม้นึงแตกสักแสนนะซื้อมาตั้งนานแล้วไม่แตกแสนเลยเนี่ย น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย โคตรเหนื่อย คลิปเป็นครึ่งชั่วโมง โอ้โหเงียบคลิป หรือว่าเราควรต้องพักไหม ไปหาเกมอื่นเล่นไหม โคตรจริงว่าท่านผู้ชม สาวถ้ามันไม่ยอมจ่ายมันเหลี่ยมอ่ะ มันหลอกแดกเราไปสักพักแล้วมันก็จะเอาคืนเรามาเพื่อให้เราสบายใจท่านผู้ชม มันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ อ่ะเคแถวแรก ไม่ลง โอ้ดูจากสภาพแล้วน่าจะเจ๊ง เอ ไม่ให้ด้วย คิว โอ้ ไม่ใช่เวลามาแล้วมั้ง เคละสอง ไม่ลงเลยว่ะ ขาดทุน 14,000 เพื่อน เริ่มเหนื่อยกับมือนะเนี่ย โมโหแล้วนะ สักทีดิ เอามา ลั่นโชว์ชาวบ้านเขาไปทีหน่อยสวยคิวสาม นั่นแหละเค โอ้โหเคแล้วสองใจได้สวยๆเลยท่านผู้ชม อู้สวยทองเข้าด้วย ลายต่อละไม่มีครับ เอาว่ะเปิดนี้ ยังไง ยังไงโอ้10 แถว 3ไม่มาท่านผู้ชม ยังไงต่อ โอ้เงียบคลิป โอ้โห หลอกให้ดีใจแค่ตอนแรกนี่หว่า ลายต่อไม่น่ามีครับน้ำเงินต้องแถวแรกเท่านั้นอะ คิวโคตรเยอะเลยอะ ผมยังไม่เห็นช็อตสวยๆนะ มีแค่ช็อตทองเมื่อกี้อะที่สวยท่านผู้ชม คิวแถวแรกเท่านั้น ไม่ได้ครับหมุนสุดท้าย เป็นมันเจ เรียบร้อย สุดยอด ไหนๆก็มาแล้วก็เอาให้มันสุดท่านผู้ชม ให้มันรู้ไปเลยว่ามันไม่มีไม้ที่มันจะแตกเกินแสนน่ะ ไม่มีไม้ที่แตกเกิน250เท่าอ่ะ ก็คือสาวถ้ำไม่มานั่นเองแหละพูดง่ายๆเลย เคสวย เอมา โอ้ไม่ไหลครับได้มา3,840ไหลดิ10 แถว 2ไม่ได้อุ้ยได้อยู่10ได้เป็นเจแถวแรกสวยโอเค10กูไหลต่อเต็มข้อล่อเต็มแข้งเต็มกระดานเคแถวแรกไป เคแถวแรกไป อีหนูอย่าให้พูดเยอะ10,000ว่ะ เอแถวแรกเต็มคาราเบลเอแถวแรกเท่านั้นเอแถวแรกอู้ถ้าเอลงเต็มหน้าท่านผู้ชม อาจจะลุ้นแสนได้ครับ เปิดนี่ไม่ขาดทุนแล้ว อยู่ที่ว่ามันจะให้ผมแน่นๆหรือเปล่าแค่นั้นแหละ โอ้โหไม่ยอมเลยความเหลี่ยมบังเกิดทันที หลังจากให้เรามาช็อตหนักท่านผู้ชม โอ้ว้าว10เข้า 3,080โอ้ยม่วงกูไหลต่อเอาดิ โอ้ที่แน่ก็ไม่ขาดทุนอ่ะเนาะได้มา 8,000 อยู่ท่านผู้ชม มาซัดต่อเลย อู้5ตัว แป๊บหนึ่งท่านผู้ชมขอกินน้ำก่อน โอ้ยสวยสวยจัดโอ้กูเผลอกินน้ำแป๊บเดียวสวยจัดเอโอ้โหเอไม่ได้ว่ะโอ้สวยจัดท่านผู้ชมแล้วมา5,400กับอีก40ไล่ต่อมันจะมีขอแค่เคแถวแรกจังหวะนี้ยังไงเคแถวแรกอู้เต็มเต็มคาราเบล9 6 9,600 9,600แล้วไล่ต่อล่ะตอนจังหวะนี้คูณ12กับอีก10หมุนอู้เปิดนี้ไม่แววเกิดมากท่านผู้ชมแตกแฉนอาจจะมีได้คูณ12กับอีก10หมุนจังหวะนี้ยังไงอู้ไม่ไหลต่อแล้วอีกเลย9หมุนสุดท้ายขอแค่เข้าโอ้โหไม่เข้าท่านผู้ชมเหลือ8หมุนยังไงปั๊บ10มันยังเข้าเปลี่ยนเป็นเคสวยๆโชว์ชาวบ้านเข้าไปทีหนึ่งเพื่อนอู้แล้วเขียวแถวแรกมันไม่ลงนะท่านผู้ชมได้มา5,700กับอีก60ครับคูณ14ไล่ต่อไม่มีกับอีก6หมุนแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วมันก็ยังว่าโชว์เขาไปทีนึงตอนนี้ก็ไม่มีกับอู้ อีก33,600อู้อุ้ยเต็ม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 ที่แน่กูกลับมากำไรที่แน่กูกลับมากำไรกูขออะไรเปิดนี้อาจจะได้หนีอาจจะเข้าไปเยอะแต่ก็เต็มแน่นเต็มแน่นเจแถวแรกเจแถวแรกโชว์ชาวบ้านเข้าไปทีไม่ลงท่านผู้ชมแต่มีแววแตกในนะส่งมาแบบนี้ส่งมาแบบนี้เหลือ2หมุนโอ้เสียงกูแหบแล้วจังหวะนี้เสียงไม่ไหวแล้วขอเถอะขอเถอะเอาเปิดนี้ให้มันได้จบแล้วมันอยู่ที่รุ่นผมแล้วอีก2,880ท่านผู้ชมแล้วลายต่อล่ะไม่มีโอเคหมุนสุดท้ายตามสภาพเปิดนี้น่าจะจ่ายหนักที่สุดตั้งแต่เล่นมาในรอบนี้แล้วท่านผู้ชม โอ้หัวใจจะวาย 66,240อ่ะ ที่แน่กำไรท่านผู้ชม วัดดวงไม้สุดท้ายแล้วผมสัญญาไม้นี้ผมเลิก สัญญาเลยพอแล้ว ไม่ไหวแล้ว เรายื้อกันมานานเกินแล้วสาวถ้ำ มันคงไม่จ่ายต่ำกว่า 5,000 หรอกมั้งถ้า 5,000 ก็ได้เข้าทุนอ่ะ โอ้แต่ไม้เมื่อกี้ได้อยู่สุดจริงเขียวแถวแรกมา ไม่ลงครับ ปึ๊บเอเข้าเขียวคู่ แดงสวยเต็มคาราเบล 14,440 แล้วลายต่อมันยังมีแล้วลายต่อคิวมันยังตามเจแถวสองไป วู้แดงเต็มๆว่ะท่านผู้ชมเอาว่ะ กำไรว่ะ อยู่ที่ว่าจะสุดทางหรือเปล่าแค่นั้นแหละอุ้ยเขียวเต็มหน้า10,000เคแถวสามไม่ลงท่านผู้ชมแม่เจ้ารู้เรื่องกระเบื้องแตก ว่าเอะเอะเอะว่าเอะเอะเอะใครจะรู้อะสุดทางมันก็ จะหมดตูดกลับมากำไรว่ะ เฮ้ยดวงมันยังมีนะท่านผู้ชมแต่ที่แน่ดวงผมมันไม่สุดทางนะ พูดจริงถ้ามันสุดจริงๆมันแตกแสนไม่นานแล้ว ยังไม่มีไม้ไหนได้แสนเลยเนี่ยอุ้ยเขียวแถวแรกไม่มาครับ ใจน้อยใจน้อยอีกตั้งหลายหมุน เอ้ยเต็มเต็ม 20,000เฮ้ยคิวเต็มหน้า สวยจัด 21,060ครับผู้ชมคูณเท่าไหร่คูณ16เอาแล้วเอาแล้วอีก2หมุนขอหน่อยขอหน่อย ทรงแตกในก็ดีนั่นแหละผมว่าแล้วทรงแตกในมันต้องมีลุ้น สักทีเถอะแตกในมา เพราะว่าทรงมันได้จริงนะผู้ชม ลงเถอะขอร้อง โอ้โห ไม่ให้เลยวะ อ้าวแล้วก็ให้เท่านี้ท่านผู้ชมโอเค 48,000ที่เนี่ยกำไรกูก็40,000แล้วปะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมสำหรับใครดูนี้ชอบอกชอบใจท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์อุ้ยสวยปัดเศษเข้าด้วยว่ะไหลดิไม่ไหลท่านผู้ชม อุ้ยเข้าอีกแล้ว เคมา กูจะปัดเศษนะเนี่ย เค เขียวมา ไม่ไหลท่านผู้ชมข้อดีของการปัดเศษครับก็อย่างนี้แหละ อ่ะก็ได้เพิ่มท่านผู้ชม โอเคสำหรับใครดูนี้ชอบอกชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามท่านผู้ชมแล้วก็ถ้ามันแตกมาก็สุดทางอะ ไม่ได้โอเค ก็ปัดเศษกันเอาให้หมดเอาให้หมด เอามันให้สุด โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับใครที่ดูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมดูตรงปักหมุดด้วยนะจ๊ะ